ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐด้วยนะคะ เช็คด่วนแบงก์ชาติออกกฎหมาย แบ่ง 3 กลุ่ม จำกัดวงเงินโอน ธนาคารแห่งประเทศไทย ออกมาตรการป้องกันประชาชนถูกหลอก ลวงทางการเงิน ด้วยการจำกัดวงเงินโอนรายวัน โดยมาตรการดังกล่าวมุ่งขัดขวางไม่ให้มิจฉาชีพโอนเงินออกจากบัญชีได้ครั้งละจำนวนมาก และจำกัดความเสียหาย โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุหากตกเป็นเหยื่อ ซึ่งการกำหนดวงเงินโอนรายวัน มีการพิจารณามาจากพฤติกรรมการทำธุรกรรมของลูกค้า โดยแบ่งกลุ่มประเภทวงเงินเป็น 3 ประเภทดังนี้ S วงเงินโอนไม่เกิน 50,000 บาทต่อวัน M วงเงินโอนไม่เกิน 200,000 บาทต่อวัน L วงเงินเกิน 200,000 บาทต่อวัน เงื่อนไขแต่ละกลุ่มมีดังนี้ ลูกค้ากลุ่ม S วงเงินโอนไม่เกิน 50,000 บาทต่อวัน เสี่ยงต้องสงสัยเป็นมิจฉาชีพ เป็นลูกค้าใหม่ที่สถาบันการเงินยังรู้จักน้อย เป็นลูกค้าปัจจุบันที่มีข้อมูลและพฤติกรรมการใช้งานไม่เกิน 50,000 บาทต่อวันอยู่แล้ว เป็นลูกค้ากลุ่มเปราะบางต้องดูแลเป็นพิเศษ เด็กอายุน้อยกว่า 15 ปีและผู้สูงอายุมากกว่า 65 ปี เงื่อนไขลูกค้ากลุ่ม M และ L พิจารณาวงเงินตามพฤติกรรมการทำธุรกรรมของลูกค้าและข้อมูลจากสถาบันทางการเงิน ต้องไม่มีลักษณะต้องสงสัยเป็นบัญชีม้า มีการโอนเงินเข้าออกในลักษณะปกติทั่วไป มีประวัติการใช้งานกับธนาคารอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวจะใช้เฉพาะบัญชีบุคคลธรรมดา และจะบังคับใช้กับลูกค้าใหม่ที่เพิ่งสมัครโมบายแบงกิ้งก่อน ส่วนลูกค้าเก่าจะมีการประเมินข้อมูลและแจ้งวงเงินให้กับลูกค้าก่อนปรับวงเงิน ซึ่งหากลูกค้ารายใดเห็นว่าวงเงินไม่เพียงพอต่อการใช้งาน สามารถติดต่อธนาคารเพื่อขอปรับวงเงินเพิ่มได้